นี่เตรียมตัวให้ดีเลยเร็วๆนี้คุณจะประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างแน่นอนนะคะเออ ดวงเปิดฟ้าเปิดแล้วนี่ต้องบอกเลยนี่คือช่วงเวลาที่ดีของชีวิตคุณนะไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรในช่วงเวลานี้ขอให้คุณกล้าที่จะลงมือทำกล้าที่จะลุยกล้าที่จะลองเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนี่คือช่วงเวลาขาขึ้นของชีวิตคุณมีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดด้วยนะเออเพราะนั้นแล้วในช่วงเวลานี้หากคุณคิดจะทำอะไรลงมือทำอะไรหรือคิดที่จะริเริ่มอะไรทำไปเลยค่ะลงมือเลยลองเลยเพราะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะประสบความสำเร็จสูงสุดนะเออ หากเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจอะไรต่างๆที่คุณทำอยู่หากมันมีอะไรที่คุณกำลังคิดตัดสินใจว่าจะทำดีไม่ทำดีลองดีไหมหรืออะไรต่างๆให้ลองเลยให้ทำเลยมีโอกาสว่าคุณจะประสบความสำเร็จมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้อยู่จุดที่ดีจุดที่สูงด้วยสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกคุณในช่วงเวลานี้นะคะหรือข้อความจากจักรวาลที่อยากจะบอกคุณในตอนนี้เลยเนี่ยก็คือขอให้คุณมีความกล้าหาญและเชื่อมั่นในตัวเองความเชื่อมั่นในตัวเองของคุณความกล้าหาญของคุณจะพาคุณประสบความสำเร็จจุดสูงสุดเลยนะเออ มีโอกาสที่จะโด่งดังปังปุริเย่แบบอยู่ในระดับสูงสูงเลยหรือถ้าเกิดว่าทำงานประจำมีโอกาสที่คุณจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเติบโตก้าวหน้าอยู่ในระดับสูงสูงระดับเฮดเฮดระดับหัวหัวแน่นอนนะคะในเรื่องของการเงินการทองต้องบอกเลยเงินทองจะหลั่งไหลไหลมาเทมามีเงินไหลกองมีทองไหลมามีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดมีความมั่งคั่งมีความมั่นคงมีความร่ำรวยในดวงชะตาชีวิตอย่างแน่นอนนะคะส่วนเป็นในเรื่องของความรัก ในเรื่องของความรักก็เป็นผู้ประสบความสำเร็จนะคะมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะคะในเรื่องของความรักมีโอกาสว่าจะได้มีความรักที่ดีที่ส่งเสริมกันและกันให้ประสบความสำเร็จอยู่ในจุดที่ดีหรือมีชีวิตที่อยู่ในจุดที่สูงสุดเออเพราะฉะนั้นสิ่งที่จักรวาลอยากจะบอกกับคุณในช่วงเวลานี้อยากจะสื่อสารกับคุณในช่วงเวลานี้ก็คือว่าขอให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองและมีความกล้าหาญที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้เต็มที่คุณมีศักยภาพสูงอยู่แล้วนะเป็นคนที่เก่งมีความสามารถศักยภาพสูงอยู่แล้วทันทีที่คุณกล้าหาญมากพอที่จะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคุณเก่งกว่าที่คุณรู้จักตัวเองซะอีกคุณทำได้มากกว่าที่คุณรู้ตัวอีกนะเพราะฉะนั้นแล้วขีดความสามารถหรือขีดจำกัดของคุณมันไม่สิ้นสุดนะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้มากกว่าที่คุณคิดและรู้จักตัวเองซะอีกเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองเชื่อในศักยภาพของตัวเองและเชื่อมั่นในจักรวาลได้เลยว่าจักรวาลเปิดทางให้คุณแล้วความสามารถของคุณมันก็ไม่มีขีดจำกัดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จตามที่หวังและตั้งใจในระดับสูงสุดแน่นอนและตอนนี้ดวงชะตาของคุณมันขาขึ้นแล้วดวงชะตาของคุณเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่านาทีทองของชีวิตที่คุณจะประสบความสำเร็จแล้วเพราะฉะนั้นแล้วให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วกล้าหาญมากพอที่จะลงมือทำเพราะคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดเลยทีเดียวนะเอ อใครรักนายยิ้มนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ